ที่ด่านเกวียนครับ
อยากได้เรือไปเอาเสื้อผ้าไป
เอา
ครับพี่ เลือกพี่ น้ำลึก
ครับดูเลยครับ เป็นไงเป็นไงบ้างครับ ไปมา เอาเลยครับเอาเข้าคนเอาเอาคนครับ